สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคงจะเคยเห็นแหล่งน้ำเน่าเสีย มีกลิ่นเหม็น มีสีดำคล้ำ ท่านผู้ชมคิดว่าในน้ำเน่าเสียเหล่านั้น จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่บ้างหรือเปล่า เราลองไปดูวิดีทัศน์ต่อไปนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าในน้ำเน่าเสียต่างๆนั้นมีอะไรอยู่บ้าง
ว่าในแม่น้ำที่เน่าเสียจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือไม่ เมื่อเราตักดินที่ก้นแม่น้ำขึ้นมา เราก็จะพบกับโคลนสีดำ ภายในโคลนมีบางอย่างสีแดงเคลื่อนไหวอยู่เต็มไปหมด สิ่งที่เห็นนั้นก็คือหนอนแดง ลำตัวของมันยาวประมาณ1 เซนติเมตร ส่วนนี้เป็นตัวหนอนของแมลงชนิดหนึ่ง ลักษณะคล้ายกับยุง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในน้ำที่สกปรกได้ หากเราตรวจสอบโคลนนี้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ เราก็จะพบว่าในโคลนมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กที่ตาเรามองไม่เห็นอาศัยอยู่เต็มไปหมด แบคทีเรียกำลังล้อมรอบสาหร่ายที่ตายแล้ว พวกมันกำลังย่อยสลายซากและผงฝุ่นที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ
จะเห็นได้ว่าในแหล่งน้ำที่เน่าเสีย มีกลิ่นเหม็น มีสีดำคล้ำ ที่จริงแล้วยังมีสิ่งมีชีวิตบางจำพวกอาศัยอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆ บางครั้งเราต้องใช้แว่นขยายช่วยในการมอง หรืออาจจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ช่วยจึงจะมองเห็น ท่านผู้ชมคิดว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะเป็นประโยชน์หรือโทษแก่เราอย่างไรบ้างคะ สวัสดีค่ะ